สวัสดีค่ะค่ะวันนี้วันที่สิบห้านะคะ ดวงอาทิตย์สวยงามค่ะตอนเย็นค่ะประมาณน่าจะ เอ่อเกือบห้าโมงเย็นแล้วค่ะ คิดว่าน่าห้าโมงกว่าแล้วแหละ นี่ค่ะพาชม เอ่อ มะม่วงบ้านสวนทรงรัก นี่ค่ะ น้ำดอกไม้สีทอง สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะดกมาก นี่ค่ะ ว้าว น้องเริ่มจะเหลืองแล้วค่ะ โอ้โหดู นี่ค่ะท่ามกลางดวงอาทิตย์ส่องแสงสว่างเนี่ยค่ะ กำลังจะกลับบ้านค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ว้าวสวยจริงๆค่ะ ไม่เยอะค่ะแต่แต่ก็แบบชื่นใจค่ะได้ทาน ฮอร์โมนก็แดงหมดแล้วค่ะทั้งแดงทั้งเขียวทั้งอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ฮอร์โมนเยอะมาก ค่ะ นี่ค่ะ ว้าว แล้วก็พาชม ฟักทองบ้านสวนค่ะ เรามีหลายลูกอยู่ค่ะ นี่ค่ะหนึ่งลูก สองลูกนี่ค่ะ เห็นไหมคะแปลงฟักทองเดี๋ยวเดี๋ยวพา ชมแบบนี้ก่อนดีกว่า นี่ค่ะแปลงแปลงผักรอบขอบบ้านนะคะนี่ค่ะ ต้นคะน้าต้นขึ้นช่าย เอ่อต้น ผักกวางตุ้ง เนี่ยค่ะ ต้นพริกต้นมะเขืออยู่รอบขอบบ้านตรงนี้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมฟักทอง นี่ค่ะลูกที่สี่ นี่ค่ะ ลูกที่ห้า นี่ค่ะว้าวนี่ค่ะแล้วตรงนี้ก็กำลังออกดอกออกลูกอีกเยอะมาก อุ้ยขอบคุณน้าสาวช่วยรดน้ำให้เราแล้ว อากาศแบบโหหน้าอย่างว่าเนาะ ทั้งร้อนทั้งเย็นทั้งลมทั้ง คือธรรมชาติจริงๆอ่ะเขาก็ออกลูกออกผลให้เรานี่ค่ะ อีกลูกหนึ่งนี่ค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็กำลังจะออก นี่ค่ะ นั่นกำลังเลื้อย เลื้อยไปแล้ว กำลังจะออกมีเอ่อลูกออกมาให้เรา โอ้เยอะมากค่ะ มีหลายหลายต้นนี่ค่ะ พอได้ทานอยู่เย้ดีใจจังเลย นี่ค่ะ รอบขอบบ้าน อันนี้ก็ ต้นขานะคะนี่ค่ะขาของเราทั้งหมดเลย ลมเย็นมาก ลมเย็นมากและตรงนี้ก็ฟักทองค่ะ นี่ค่ะกำลังจะเลื้อยอีกแล้วค่ะ คุณสามีปลูกนะคะตรงนี้ คุณสามีเป็นคนเพาะหมดเลยนี่ค่ะ แล้วก็ โอ้โหแตงโม มดเต็มไปหมดเลยโอ้โหโตไม่ได้เลยมดจัดการหมดแล้ว เดี๋ยวเอา สูตรมากำจัดซะหน่อย เรามีสูตรค่ะ นี่ค่ะ สูตรน้ำเอ่อน้ำด่าง ขี้เถ้าค่ะ แล้วก็ โอ้โหทำอะไรอยู่คะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
I clean my sheep.
อ่าฮะ วันนี้เอ่อเพิ่งเดินทางกลับจากบ้านกรุงเทพใช่ไหมคะ เพิ่งกลับมาถึงบ้านสวน
ว้าววันนี้ครับ
ค่ะ
บ่ายสองครึ่ง
สปีก
มาที่นี่ครับ
ปืด ค่ะโอ้โหถึงว่ายังอยู่ในชุดหล่อไม่ใช่ชุด
สี่ชั่วโมงครึ่ง
ไม่ใช่ชุดทำสวน
เร็วมากไม่มีรถ
ชุด ชุดเดินทางหล่อซะไม่มีอ่ะ ชุดฝรั่ง <laughs> ค่ะ ก็นี่ค่ะฟักเอ่ออะไรนะพืชผักเกษตรของเรางอกงามเต็มไปหมดเลยค่ะ
ทำมะเขือเทศ
เห็นไหมคะ คะน้าเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้กวางตุ้ง เอ้ยขอโทษค่ะ เอ่อผักบุ้ง งอกมากมายงามมากแล้วตรงนี้ค่ะ โหอดชื่นชมไม่ได้เห็นไหมคะ สุดยอดจริงๆ พริกค่ะพริกบ้านสวนทรงรัก นี่ค่ะพริกสวยมาก สวยมากค่ะนี่ค่ะดอกดอกเต็มเลย นี่ค่ะลูกดกเต็มไปหมดเลยค่ะนี่ ทั้งดอกทั้งลูกโอ้โห คุณนาสาวเก่งมาก ดูแลให้เราอย่างดี เห็นไหมคะ ก่อนที่เราจะไปเขาก็กำลังออกดอก พอเรากลับมาก็เนี่ยค่ะชื่นชมยินดี โอ้โหได้เห็นผลงานเรานี่มันชื่นใจจริงๆ เห็นไหมคะดกจริงๆเลยค่ะนี่ ดกทุกต้นเนี่ยค่ะต้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ดกหมดเลยค่ะ โอ้ย นี่ดูดูค่ะ นี่ค่ะเต็มเลยเห็นไหมคะ เนี่ยต้นเตี้ยๆเนี่ยค่ะดกเต็มไปหมดเลย อือหือ ว้าว มันน่าชื่นใจ มันน่าชื่นใจจริงๆบ้านสวนทรงรัก ว้าวโอ้ดูมะม่วงเราห้อยตองแตงนี่ค่ะ ทั้งเอ่อ ออกก่อนออกหลังเนี่ยค่ะลูกเต็มไปหมดเลย นี่ค่ะโอ้โหดูสิน้องกำลังออกดอกเต็มไปหมดเลยค่ะ อือหือ เนี่ยค่ะเต็มเลยค่ะ โอ้ยต้นนี้เฉา โอ้ดูสิค่ะงามมาก โอเค ดีใจมากเลยค่ะ ตื่นเต้นนี่ค่ะมะม่วง เขียวเสวยก็กำลังออก กำลังติดลูกค่ะบาง ช่อก็ติดบางช่อก็ไม่ติดไม่เป็นไร นี่ก็น้ำดอกไม้ค่ะ โอเค โอ้โห อากาศสุดยอดเย็นมากเลย ค่ะโอเคค่ะ ท่ามกลาง โพลเพลตอนเย็นดวงอาทิตย์ ส่องแสงสว่างเนี่ยค่ะ ว้าว นี่ค่ะ รอบขอบบ้านเราเต็มไปด้วยพืชผักผลไม้ พืชผักเกษตรเอาไว้รับประทานเนี่ยค่ะ อยู่แบบพอเพียงค่ะ เกษตรพอเพียงจริงๆค่ะ ทำเท่าที่เราทำได้ เล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะ กล้วยหอมค่ะนี่ เราจะได้ทานกล้วยหอมอีกแล้วนะคะ หมวกของเรา โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ